มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านแห่ส่องเลขเครื่องบินทะเบียนรถยนต์พระที่นั่งในหลวง เสด็จอุดร อีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะน่าจะมีเลขในใจกันมาบ้างแล้ว ในวันนี้ทางเราก็ได้รวบรวมข้อมูลตัวเลขเอามาฝากเป็นแนวทางค่ะ หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดอุดร ในพระราชพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและก็ครอบครัวจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น แน่นอนว่าชาวบ้านหลายคนไม่พลาดที่จะแห่ส่องเลขกันนะคะ ซึ่งเป็นเลขเครื่องบินพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระปรมาภิไธยใหม่ ครั้งทรงเสด็จด้วยเครื่องบินส่วนพระองค์ไปลงจังหวัดอุดรธานีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยเลขทะเบียนรถยนต์พระที่นั่ง ที่ในหลวงและพระราชินีทรงใช้เป็นราชพาหนะ ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ โดยทะเบียนรถพระที่นั่งได้แก่หมายเลข รยร เก้าเก้าศูนย์สี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ